Honda Stepwagon เข้ามาทำภายในใหม่ เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับก๊อฟนะครับ และก๊อฟก็อยู่กับรถ Honda Stepwagon นะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะ เป็นรถที่ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ตอนแรกลูกค้าก็มีแผนอยากจะเปลี่ยนรถใหม่นะ แต่ว่าเออ เปลี่ยนรถใหม่ก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะครับ คันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ เข้ามาทำใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะแถวคนขับนะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่เป็นเบาะไฟฟ้าเลย ของเดิมเป็นเบาะแมนนวลอยู่ แล้วก็มีการเปลี่ยนเป็นเบาะ วี พี เบาะแถวที่สองนะครับ ให้นั่งสบายยิ่งขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น เป็นยังไงเดี๋ยวก็พาไปดูครับ อ่ะ ตามก็มาเลย อ่ะก๊อฟก็มาอยู่กับแถวเบาะคนขับนะ ต้องบอกก่อนว่านี่คือเป็นการเปลี่ยนเบาะใหม่ไปเลยนะ ของเดิมยังเป็นเบาะแมนนวลนะครับ แล้วก็สรีระเบาะเนี่ยไซส์ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เราก็เปลี่ยนเป็นเบาะใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลไกไฟฟ้านะ ใช้งานเป็นไฟฟ้านะครับ เดินหน้าหรือถอยหลัง และแม้กระทั่งปรับเอนเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะ แล้วมีการเพิ่มตัวพักรองคงรองแขนเท้าแขนนะครับ จะได้นั่งสบายขึ้น และปรับล็อกได้ทุก step เลยกลไกเพิ่มเติมอย่างช่วงฟังก์ชันเบาะเย็นหรือเบาะนวดเบาะอุ่นเราก็ยังมีครบหมดเลยในส่วนของเบาะคนขับ อ่า มีการยกรองนงรองน่องด้วย ต้องบอกว่าแค่เบาะแถวคนขับก็นั่งสบายมากๆแล้ว อ่า เราไปต่อกันในส่วนของเบาะแถวหลังนะ คือเบาะแถวสองนะ อันนี้เป็นในส่วนของเปลี่ยนเบาะใหม่ไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเบาะ วี พี ของที่ร้าน ที่ร้านจะเรียกซีรีส์นี้เป็นซีรีส์สามนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะ กลไกฟังก์ชันเหมือนเบาะหน้าเลย เดินหน้าถอยหลังเอนนอน รองน่องเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว เบาะเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวดมีให้ครบหมดเลย ต้องบอกว่าแถวคนขับก็นั่งสบาย และในส่วนของแถวสองก็นั่งสบายครับ อ่า แถวหลังลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนใหม่ก็ยังมีการนั่งถึงเจ็ดที่ เจ็ดที่นั่งอยู่ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำรถคันนี้เลย Honda Stepwagon นะครับ ลูกค้าท่านไหนมีรถของเดิมใช้อยู่ อยากจะซื้อรถใหม่ หรืออยากจะทำใหม่ยังไงก็ตามนะครับ เข้ามาปรึกษากับเราก่อนที่ SCD AutoSeats นะครับ เอ่อ ฝากติดตามผลงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะ จะเป็นข่าวสารอัปเดตประจำเดือนนะ หรือว่าจะดูผลงานเราก็ที่ YouTube Channel อยากจะมาดูงานจริง เอารถเข้ามาคุยกันนะครับ SCD AutoSeats พระรามสอง search Google Map ขึ้นเลยครับ วันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ